ญี่ปุ่นที่ป๊อปจะพาไปวันนี้ไม่ต้องนั่งเครื่องบินถึง หก ชั่วโมงให้เมื่อยเลยค่ะ ได้เลย
วันนี้ค่ะเรามากับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยูรุ่น
คันนี้เลยค่ะ
รุ่นอะไรคะ
ไอ ห้า eDrive สี่สิบ M Sport คันนี้สวยๆเลยค่ะ
อ๋อ สวยมากๆ รถป๊อปและมาพร้อมกับสีพิเศษ สีเทา Brooklyn Grey ด้วย
บุริเกใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Europa EV Happy Trip มาแล้วนะคะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม happy ไปกับการใช้รถ อี วี แบบไม่ต้องกังวลกันเลยค่ะ เดินทางได้ด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเราค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ อา อาอยู่ที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อา
อ่าสวัสดีค่ะ
ย
รถป๊อป
ค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้เห็นเพื่อนๆอ่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมาก
อ
พี่อยากไปถ่ายรูปเช็คอินใส่ชุดกิโมโนสวยๆอย่างเขาบ้างอะรถป๊อป
ืม โอ้ใช่เลยป๊อปก็เห็นเพื่อนเช็คอินอยู่ญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะพี่อาย
อ๋อ เนาะ
งั้นเราไปกันบ้างดีไหมคะ
ดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้จองตั๋วเลยอ่ะ มันจะทันไหมอ่ะ เดี๋ยวตั๋วหมด
ญี่ปุ่นที่ป๊อปจะพาไปวันนี้ไม่ต้องนั่งเครื่องบินถึง หก ชั่วโมงให้เมื่อยเลยค่ะเพราะว่าไปเช้าเย็นกลับได้สบายๆเลยค่ะ
อ่า โอ้โห ไปญี่ปุ่นเช้าเย็นกลับ น่าสนใจมากๆ แล้วเราจะไปกันยังไงดีรถป๊อป
เราก็ต้องไปด้วยรถไฟฟ้าของเราสิคะพี่อายวันนี้นะคะรถป๊อปจะพาทุกคนนะคะ
อ่า
ไปกับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า eDrive สี่สิบ M Sport ค่ะ
นี่โอเค แต่เดี๋ยวก่อน รถเราพร้อมหรือเปล่ารถป๊อปยังไม่ได้ชาร์จไฟเลยนะ เดี๋ยววิ่งไม่ถึง
เดี๋ยวไปแวะชาร์จระหว่างทางชาร์จแป๊บเดียววิ่งได้ยาวๆเลยค่ะพี่อาย
โอ้โห เยี่ยมโอเค
ว่าแต่พี่อายพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอเคไปค่ะ
ไปกันเล ย
ไปเที่ยวไหนกันน่ะ
ไปญี่ปุ่นจ้า
ซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวซื้อข้าวหลามมาฝาก ค่ะและตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตลาดปลาบางแสนกันค่ะซึ่งในแมปนะคะบอกว่าเราใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร และตอนนี้นะคะรถของเรานะคะมีไฟฟ้าอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ สามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เหลือๆกันเลยล่ะค่ะ
พูดถึงจุดเด่นของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า ที่เราจะขับไปเที่ยวญี่ปุ่นในวันนี้กันดีกว่ารถป๊อปคันนี้เขามีอะไรโดดเด่นและพิเศษบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นอย่างแรกๆเลยนะคะที่ป๊อปนึกถึงใน ไอ ห้า คันนี้นะคะคือความกว้างขวางที่เพิ่มมาจากรุ่นเดิมตรงนี้เป็นตัวถังใหม่และ
ค่ะ อืม ใช่
จี หกสิบ แล้วนะคะพี่อายความกว้างของเขาเนี่ยกว้างกว่าเดิมทุกมิติเลยดังนั้นที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรานั่งสบายมากๆเลยใช่ไหมคะพี่อายพี่อายรู้สึกเหมือนป๊อปไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ รู้สึกมากค่ะ
อ่าใช่แล้วก็ภายในค่ะภายในที่ออกแบบมาใหม่ตรงเนี้ย เพิ่มแบบความหรูหราแบบมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเหมือนนั่งอยู่ใน ไอ เจ็ด ย่อส่วนลงมาเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ไอพี่ไอนั่ง ไอเจ็ดมาแล้ว
หรูมากอืม
อืมมันดูหรูหรามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และพวกระบบปฏิบัติการใหม่ตรงนี้นะคะ เรามาแบบว่าในหน้าจอนะคะ Curve Display แล้วตรงนี้นะคะ
อืม ทันสมัยค่ะ
เขาจะ curve เข้าคนขับทำให้เราสามารถนะคะกดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช
และตรงเนี้ย่ เป็น อ่า โอ เอส แปดจุดห้า แล้ว ตรงเนี้ยเขาจะเพิ่มฟีเจอร์มาใหม่ก็คือเนี่ยค่ะพี่ไอตรงเนี้ยเขาก็จะเพิ่มเป็นแถบข้างล่างมาทำให้เราอ่ะสั่งการง่ายขึ้นกว่าเดิมเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นอ่ะเราจะได้ไม่ต้องแบบละสายตาจากหน้าจอมากดตรงนี้เราก็จะกดง่ายกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ขับได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยมาตรงนี้ตรง iDrive iDrive เรายังมีอยู่นะคะ แต่เราเพิ่มความหรูหราด้วยคริสตัลค่ะพี่ไอ
ค่ะ สวยมาก
สวยมากๆค่ะ ตรงนี้สามารถสั่งอ่าสั่งใช้งานด้วยปลายนิ้วได้เลยตรงนี้ได้เลยค่ะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
และเรามาพูดถึงเรื่องพละกำลังของตัวนี้บ้าง
อ่า เป็นยังไงบ้าง
อ่าเป็นรถไฟฟ้าที่แรงมากๆเลยนะคะพี่ไอเพราะว่าคันนี้นะคะ
ค่ะ
วิ่งแบบว่าอ่าพละแรงม้าสูงสุดอะถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าด้วยกันเลยนะคะ
โอ้โห
ซึ่งแบบโอ้โหเร็วมากๆ
แรงจริงใช่
คือพละกำลังเหลือๆเลยค่ะ
เออแล้วเป็นรถไฟฟ้าล้วนด้วย
ใช่และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
อืม
ยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรด้วยต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ห้าร้อยแปดสิบกว่า
ใช่ อันนี้ดีวิ่งได้แบบยาวๆ
โห
แบบไม่ต้องแวะชาร์จเลยค่ะพี่ไอ
ใช่ แล้วเนี่ยเราพูดกันว่าเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นที่บางแสน
อ่ะ อ่าใช่ค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าโล
ใช่ค่ะเหลือๆเลยค่ะพี่ไอ
จริงๆเออชาร์จเต็มนี่คือสบายนะ
โอ้ชาร์จเต็มนี่ไปกลับได้สี่รอบเลยนะพี่ไอ <laughs> ใช
โอ้นั่นน่ะสิแต่วันนี้วันนี้เราวิ่งกันเนี่ยแบตเราไม่ได้เต็มเนาะสามร้อยกว่าโล
่ อ่า ใช่ มีแบตอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ไอแล้วเราจะไปดูกันว่าไปถึงที่บางแสนแล้วอ่ะจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่จะไป
อ่าก็ อืมเหลือเท่าไหร่ใช่
save มากน้อยขนาดไหนนะคะและเท่านั้นยังไม่พอนะพี่ไอนั่งนิ่มไหมคะ
อืม นิ่มนิ่ม
นิ่มเป็นรถไฟฟ้าที่นิ่มมากๆเลย
นั่งสบาย
เพราะว่าคันนี้เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง
ค่ะ
หก โหมดด้วยกันเลยนะคะ
โอ้โห
อ่ะอยากนั่งสบายสบายสไตล์ผู้บริหารนะคะ แล้วก็ปรับได้ให้สบายสบายนิ่มๆ
อ่า
หรือว่าอยากจะเร่งแซงอยากทำรอบทำเวลานะคะ
ค่ะ
เรามีนะคะนี่ตรงนี้เลยที่ก้านเกียร์น้องป๊อปนี่มีปุ่ม boost ขึ้นมา
ค่ะ อื
อ่าเพื่อให้ขับโหมดสปอร์ตคราวนี้แหละค่ะเราจะได้กำลังแบบเต็มพละกำลังเลย
ม อืม โหมดการขับขี่ของ BMW ไอ ห้า คันนี้มีอะไรบ้างคะรถป๊อป
อ่าของ ไอ ห้า คันนี้เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด หก โหมดด้วยกันเลยนะคะพี่ไอก็คือซึ่งการขับแต่ละโหมดก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ
ค่ะ
และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
Interaction Bar ที่มากับตัวรถของเราตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่
อ๋อ
ของรถด้วยค่ะพี่ไออย่างสมมติว่าเราจะกดโหมดสปอร์ตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะปรับเปลี่ยนสีเป็นสีแดง
อ่า
ให้ความรู้สึกว่าเร่าร้อนสปอร์ตเหมือนโหมดที่เราขับขี่อยู่ตอนนี้เลยล่ะค่ะพี่ไอ
ใช่ ค่ะ เพิ่ม feeling ไปอีกนะ แล้วก็นอกจากนี้ตัวจอข้างหน้านะคะ
ใช่
เขาก็จะมีกราฟิกที่เปลี่ยนตามโหมดไปอีก
ใช่เลยค่ะเพิ่มลูกเล่นมาให้แบบว่าครบเครื่องจริงๆเลยค่ะไอ
โอ้สวยมากๆค่ะ อืม
ห้า คันนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งคันนี้นะคะเรามีหลังคาเป็นหลังคากระจกค่ะ panorama glass roof นะคะพี่อาย ซึ่งจะให้ความรู้สึกเหมือนเราอะขับรถเปิดประทุนกันเลยล่ะค่ะเดี๋ยวลองกดสิคะพี่อาย
นี่ โอเค ลองดูหน่อยนะคะ อยากชมวิวด้านนอก
โอ้ยกว้างมากนะคะ เปิดแล้วรู้สึกโล่งโปร่งมากเลยนะคะหรือว่าเราจะอ่ยากเซลฟี่ในรถอะไรแบบนี้เรารับแสงจากแบบอืมพระอาทิตย์ได้เลยหน้าเราใสผ่องแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โห ใช จริง ค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกร้อนมากด้วยนะ ถึงแม้ว่าแดดประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
จะแรงอยู่กัน
ใช
แต่ว่าก็สามารถที่จะชมท้องฟ้าด้านนอกได้ด้วยนะ
่ ใช่ ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเรามีอ่าม่านไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยใช่มาพร้อมกันเลย
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
ขับรถกันทางไกลแบบนี้เราเปิดเพลงฟังกันสักหน่อยไหมคะพี่อาย
ดีจังเลยค่ะ อยากฟังมากๆเลย
เพราะว่าเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ อยากนำเสนอมากๆเลยค่ะพี่อาย เพราะว่าเราใช้เครื่องเสียงของ Armagedon ค่ะ
โอ้โห
อืม
เชื่อว่าคุณผู้ชมฟังอยู่ อยากทดลองขับแน่เลย
อ่า
รถป๊อป เรามีรถทดลองขับไหมคะ ที่ยูโรป้า
มีค่ะที่ Europa Motor นะคะ มีรถทดลองขับนะคะไอดาทุกสาขาเลยสามารถนัดหมายขอทดลองขับขอ
ค่ะ
test drive ได้
อืมจะได้รู้ feeling กันเนาะ
ใช่ ใช
เดี๋ยวมาหาว่าพวกเราโม้
่ ใช่ค่ะ
<laughs> จริงๆดีมากๆเลยภายในกว้างแล้วก็ขับสนุกแน่นอนนะคะ
ใช
ถึงเป็นรถไฟฟ้า
่
ก็นัดหมายกันมาได้เลยที่ Europa Motor ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าถึงบางแสนแล้วนะคะ ระยะทางจะเหลืออีกกี่กิโลค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ รถป๊อป
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่เอ๊ะ ทำไมข้างหลังเขียนว่าสถานีบางแสน station ล่ะ
ก็เพราะว่านะคะที่นี่คือตลาดปลาบางแสนนั่นเองค่ะ
นี่ ยกญี่ปุ่นมาแล้วอยู่ที่บางแสนเลย
อยู่ที่บางแสนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ตรงธีม
อืม แต่ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูบรรยากาศนะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงรถที่พาเรามาเที่ยวที่นี่กันก่อนเลยค่ะ
ได้ ได้เลย
วันนี้ค่ะเรามากับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยูรุ่น
คันนี้เลยค่ะ
รุ่นอะไรคะ
ไอ ห้า eDrive สี่สิบ M Sport คันนี้สวย ๆ เลยค่ะ
อ๋อ สวยมากๆ รถป๊อปและมาพร้อมกับสีพิเศษ สีเทา Brooklyn Grey ด้วย
บุริเกใช่ค่ะ
ดีไซน์สปอร์ตด้วย มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันหน่อยดีกว่ารถป๊อป
ใช่ ตัวนี้นะคะถือว่าเป็น all new ของซีรีส์ห้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลยของซีรีส์ห้า
ค่ะ
บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นคันจริงเนาะ คันนี้ก็จะรู้สึกแปลกตาไปจากซีรีส์ห้าโฉมเดิมนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วคันนี้ด้านหน้าค่ะ
นี
อันนี้อ่ ยากนำเสนอมาก ๆ เลยก็คือ Iconic Grille ค่ะเรายก่จาก
ค่ะ นี
ไอ เจ็ด มาไว้ใน ไอ ห้า เรียบร้อยแล้วนะคะตอนกลางคืนนะคะก็คือเปิดไฟ
เท่มากเลยค่ะ
เขาจะเปิดพร้อมกับการเปิดไฟหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีขอบตรงนี้สวยมาก
ค่ะ
ๆเลยใช่ค่ะ
โดดเด่นเลยค่ะ แล้วมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย
ใช่ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะโลโก้นะคะที่เป็นจุดเด่นของรุ่นรถไฟฟ้าเลยนะคะเพราะโลโก้เขาจะมีขอบเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอบสีฟ้า อา มาพูดถึงดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยค่ะ
ด้านข้างนะคะมาอยู่ที่ล้อแม็กกันก่อนเลยนะคะล้อแม็กของเรานะคะเป็นขอบ ยี่สิบ เป็นลายสีสลับกันนะคะเป็น double แบบนี้นะคะแล้วก็คาลิปเปอร์เบรกนะคะด้านในเป็นสีน้ำเงินค่ะตัดกันแบบว่าดูดุดันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อืมเท่มากค่ะ
และพอมามองด้านข้างแบบนี้ค่ะพี่อายเราจะรู้สึกได้ว่ารถมันยาวมากๆเลยดูจากฐานล้อตรงนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ จริงค่ะ ใช่
จี หกสิบ คันนี้นะคะ ความยาวเกิน ห้า เมตรค่ะ
อื
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ซีรีส์ห้ามีความยาวเกิน
ม
ห้า เมตรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
และมันยาวตรงที่ฐานล้อค่ะพี่อาย
ค่ะ
ทำให้ห้องโดยสารด้านในนะคะเหลือเลนส์รูแบบเยอะมากๆนั่งสบายก่ว่าเดิมเลยค่ะ
อืม ใช กว้างมาก ๆ เลยค่ะ อยากให้ได้มาลองนั่งกันเลย แล้วในส่วนของดีไซน์บริเวณประตูค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเราจะไม่มีด้ามจับที่แบบเป็นยกออกมาได้แล้วตรงนี้จะเรียบไปกับประตูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความแบบว่า luxury มากๆเลยเท่านั้นยังไม่พอนะคะตัวนี้ ตรงขอบเขาอ่ะเขากันเสียงอ่ะมาถึงสองชั้นด้วยกันเลยนะคะพี่อายดังนั้น
โอ้โฮ ถึงว่า ตอนนั่ง
เวลานั่งเงียบ
ใช
เงียบส่ นิทแน่นอนเลยค่ะ
รถไฟฟ้าเงียบอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งมากันเสียงแบบนี้นะคะ
ใช่
โอ้โฮ ขับเงียบเลย จะทำให้ในเรื่องของ Iconic Sound ก็มีความชัดมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ขับสนุกเลยล่ะค่ะพี่อาย
อืม เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องสนใจแน่ ๆ เลยนะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Europa Motor เนาะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
และเรามาดูกันนะคะว่าระยะทางที่เราวิ่งจากโชว์รูมของเราราชพฤกษ์เนาะ
เออวันนี้
มาถึงตลาดปลาบางแสนเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์กัน
ใช่ อา เท่าไรคะรถป๊อป
ตอนเรามาเนาะเราเหลือตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และวิ่งได้อีก
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร
อา ซึ่งระยะทางที่เหลือมันก็จะน้อยลงไปอีกนิดหนึ่ง
ซึ่ง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เรากลับรถไกลไปนิดนึงค่ะเราไปกลับรถไกลไปกว่าเดิมประมาณเกือบห้าสิบกิโลด้วยกันเลยค่ะ
อาเลยเลย <chuckles> แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าด้วยระยะทางที่เราเหลือมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยสามร้อย
ใช่
กว่าโลเราวิ่งได้อะ
ใช่
ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่จริง ๆขับกลับได้สบายเลยนะ
ใช่ ขับกลับแบบไม่ต้องชาร์จได้เลยนะคะ
อาค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะขอแวะชาร์จก่อนนิดหนึ่งแล้วกัน จะได้อุ่นใจเนาะตอนขากลับนะคะ
อ่า ใช่ ได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้
โอเคตอนนี้อืม
หิวแล้วอะ
ใช่ แล้วชุดเราพร้อมมาก ๆแล้วค่ะ
พร้อมมากแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปด้านในตลาดกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ทุกคนเชื่อไหมล่ะคะว่าที่นี่นะคะขับรถจากกรุงเทพมาไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะก็จะได้ฟินกับบรรยากาศตลาดปลาสไตล์ญี่ปุ่นที่เหมือนยกเมืองญี่ปุ่นเล็กๆมาไว้ที่นี่เลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนโคมไฟตู้โทรศัพท์แล้วก็มีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปกันเยอะมากเลย และนอกจากมุมสวยๆแล้วนะคะ ยังมีร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหาร ร้านน้ำดื่ม ร้านผลไม้นะคะ และร้านขายของต่างๆ ให้ได้ซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้านอีกด้วยล่ะค่ะ และภายในตลาดปลาบางแสนนะคะ ยังแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันเลยล่ะค่ะ เป็นทั้งโซนตลาดปลากับโซนตลาดของกินนะคะ โซนตลาดปลานะคะ ก็จะมีของทะเลนะคะ สดใหม่มากๆเลยค่ะ ทั้งที่จะทำกินที่นี่หรือว่าจะซื้อกลับไปทำกินที่บ้านก็ได้นะคะ การตกแต่งและบรรยากาศนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ มีโซนให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก มีของกินอร่อยๆเยอะมาก พี่อายค่ะปอมไม่อยากกลับแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เราเดินเล่นถ่ายรูป แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่ารถป๊อป
อืมลืมอะไรนะ
แอนไงแอน
ข้าวหลาม
ใช่ มาญี่ปุ่นต้องซื้อข้าวหลามกลับไปฝากแอนด้วย
เอ๊ะแล้วข้าวหลามอยู่ไหนอะพี่อาย
ด้านนี้ด้านนี้ไป
ไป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 ไหนๆเราก็มาทะเลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอมาแวะริมทะเลเดินชิลๆกันสักนิดนึงนะค่ะ
ใช ขอมีรูปที่ริมทะเลกันหน่อยค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหาที่ชาร์จไฟกัน ซึ่งนี่เรา
ค่ะ
search กันไว้แล้วค่ะว่าห่างจากริมชายหาดแค่ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สิบ นาทีเองค่ะพี่อาย
อาใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราแวะไปชาร์จไฟกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็นำรถ BMW ไอ ห้า มาชาร์จไฟที่สถานีชาร์จกันแล้วเนาะรถป๊อป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอชาร์จสักแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับกรุงเทพกันค่ะพี่อาย
ค่ะ ใช่ระหว่างรอชาร์จ BMW ไอ ห้า คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะคะพี่อาย เพราะคันนี้ราคาไม่ถึง
ค่ะ
ห้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ราคาคันนี้ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองล่ะค่ะแล้วก็ราคานี้นะคะรวมแพ็กเกจ
อาราคาดีค่ะ
บี เอส ไอ Standard มาให้แล้วนะคะ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ
นี่ แล้วมีแคมเปญอะไรดีๆพิเศษบ้างคะ
โอ้โหตอนนี้แคมเปญดีมากๆเลยค่ะพี่อาย เพราะว่าตอนนี้มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังฟรี wall box ไปติดตั้งที่บ้านกันให้ฟรีๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮ เยี่ยมไปเลย ชาร์จด้วย Wallbox ก็ใช้เวลาไม่นานด้วยเนาะ
ไม่นานค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่อ่าเขาให้ไฟได้เต็มชาร์จไฟได้เต็มกำลัง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นชาร์จ wall box ที่บ้านน่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วค่ะใช
โอ้โฮ ไว่มากเลยค่ะ อา แต่จะบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้ที่เราเดินทางนะคะ จากยูโรป้าราชพฤกษ์เนี่ย มาที่ตลาดปลาบางแสน ตามระยะทางที่เราบอกคุณผู้ชมไปอะ จริงๆอะค่ะ ระยะทางจริงจะขึ้นอยู่กับการใช้งานการขับขี่ของคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ใช่ละค่ะ อยู่ที่ทั้งน้ำหนักเท้าของเราที่เหยียบคันเร่งเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการจราจรติดหรือเปล่านะคะ
อา
หรือว่าโหมดการขับขี่ว่าถ้าเรากดโหมดสปอร์ตตลอดเลย เราเร่งแซงเราใช้กำลังเต็มรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะวิ่งได้น้อยกว่าที่เคลมไว้สักนิดนึงค่ะ
อืม หรืออย่างอากาศร้อนๆแบบนี้เปิดแอร์แรงๆเย็นๆ ฉ่ำๆเนาะ ก็จะใช้ไฟมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะว่าใช้รถยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อระยะทางของรถก็จะขึ้นอยู่กับการขับขี่จริงนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากรู้จังเลย BMW i ห้า คันนี้มีรถพร้อมส่งมอบไหมคะ
อ๋อสำหรับที่ยูโรป้ามอเตอร์ของเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะพี่อาย
นี
ไม่ว่าจะเป็น่ สีขาวสีดำหรือว่าสีน้ำเงินแจ่มๆเลยค่ะ
อ่ามาเลือกดูกันได้ค่ะ หรือว่ามาทดลองขับกันได้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สอบถามรถป๊อปได้เลย
ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะอยากรู้ข้อมูลโปรโมชั่น
ค่ะ
รู้ข้อมูลสเปครถ หรือว่าอยากมาสมา test drive นะคะสามารถทักเข้ามาที่
ค่ะ
BMW Europa ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ